อื่นเลยนะทำแต่เพลงให้อะ ไม่ได้หวังอะไรเลย <chuckles> 1 ปีเต็มๆ <coughs> อะไรที่เราทำด้วยความรักเนี่ย มันจะทำไปได้นานอ่ะแล้วมันจะทำไปได้ตลอดต่อเนื่องอ่ะถ้าเราไม่ได้รักเนี่ยทำไม่ได้ อันนี้ทำด้วยทำเพราะความรักอ่ะ ไม่ได้ทำเพราะอยากได้เงินไง เงินมันก็เป็นแบบปัจจัยหนึ่งอ่ะปัจจัย อะไรปัจจัยสี่ใช่ไหมคะเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยยารักษาโรคใช่ไหมคะเงินทองอะไรเงี้ย แต่ว่าเราอันนี้เพลงเนี่ยเราทำเพราะเรารักถ้าเราไม่รักเราทิ้งไปแล้วล่ะเราชอบเพลงด้วย แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างแก้งานศึกษางานอยู่ <coughs> ว่าจะ ทำในแนวไหน อยู่ถึงเช้าทุกวันค่ะ อยู่ถึงเช้าทุกวัน แล้วจะนอนประมาณ6 โมงถึง2 โมงอ่ะ2 ชั่วโมง จะนอน6 โมงเช้า <coughs> เช้าก็ต้องทำเพลงลงไปหน่อยนึงก่อน เพื่อไม่ใช่เพื่อว่า จะเพิ่มยอดอะไรนะ เพื่อไม่ให้ FC ลืมอ่ะ แต่ว่า FC ก็ไม่ได้เข้ามา เป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าช่องมันเปลี่ยนไปมันมีปัญหาน่ะ ช่องมันมีปัญหาอยู่เรื่อยเลย ก็ดูสิคะไลฟ์นี่ไม่มีคนดูเลย <chuckles> ไม่มีคนเข้ามาแบบให้กำลังใจเลยอ่ะ มีก็อยู่ รักกันรักชอบกันก็อยู่ 2-3 คนน่ะบางทีมี5 คนอย่างเงี้ย เมื่อวานนี้ไลฟ์ครั้งสุดท้ายมี4 คนหรือไงไม่จำไม่ได้ <laughs> ก็เลยต้องกดไฮไลท์ไว้อ่ะเพื่อมาดูย้อนหลัง แต่ว่ามันเป็นเพราะว่า เปลี่ยนเว็บไซต์ด้วยแหละ YouTube อ่ะป้ายูก็เปลี่ยนเว็บไซต์ให้อ่ะ ยาวบืดเลยอ่ะเขาบอกนี่คือเว็บไซต์ใหม่ <chuckles> เรายังไม่เป็น เว็บไซต์เก่าก็ยังค้างอยู่แต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนไงแต่เว็บไซต์เก่ามันใช้ไม่ได้แล้วอ่ะที่อยู่หน้าช่องอ่ะของที่อยู่หน้าช่องมันใช้ไม่ได้หมดแล้วอ่ะ เขาก็บอกให้เปลี่ยนชื่อช่องด้วยให้ชื่อช่องนะให้มัน balance กับ เพลงของเราอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าชื่อของเราเนี้ยมันไม่มีใครรู้จักไงเราไม่ใช่คนดังใช่ไหม และอย่างชื่อเนี้ยมันไปตรงกับช่องอยู่ช่องหนึ่งพอเข้าไปตรงนั้นก็ไปดูตรงนั้นหมดเลยไงมันมีอยู่ช่องหนึ่งชื่อนี้เหมือนกันไง แต่เขาไม่มี .r เขาชื่อเดียวกันนี่แหละแล้วงั้นเราต้องเปลี่ยนไงเขาแนะนำให้เปลี่ยน แต่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วมันก็ไม่ไปไม่รู้เป็นเพราะอะไรอ่ะ ทุกวันนี้ก็แก้ไปแก้มาตั้งแต่ทำเรื่องภาษีเรื่องอะไรทำผิดทำถูกทำผิดทำถูก แต่ว่าถามว่านานไหม ตอบตรงๆนะว่า YouTube ทำงานไวจริงๆนะเขาบอกว่าอาจจะเป็นอาทิตย์เป็นวันวันเดียวก็ผ่านแล้วอ่ะบางทีสมัครไปวันเนี้ย สมัครคือผ่านปั๊บก็ให้ลงรายละเอียด ลงไปวันเนี้ย เราผิดมั่งอะไรมั่ง อีกวันหนึ่งผ่านแล้วอ่ะ <chuckles> บางทีกลางคืนผ่านแล้วก็ทำงานไวมากบางคนบอกว่านานจริงๆไม่นานนะ ภาษีนี่ก็ผ่านละ คือจะ คือลงค้างไว้แล้วไม่ลงอีกไงเพราะรู้สึกปวดหัวปวดอะไรเงี้ยก็ไม่ลงพอไปลงปั๊บ ถ้าถูกต้องเนี่ยเขาก็ให้ผ่านเลยนะอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ยเขาทำงานไวนะไวมากเลยถือว่าไวนะบางคนบอกว่าเป็นอาทิตย์เป็นเดือนอันนี้ไม่มันไม่นาน มันไม่นาน รู้สึกประทับใจเหมือนกัน แต่ รู้สึกนอยอยู่อย่างหนึ่งคือคนดูหายหมดเลยไม่มีเลย <laughs> เปลี่ยนเว็บไซต์ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะลงใหม่ลงให้ถูกต้องเลย ที่อยู่หน้าช่องที่ใช้ไม่ได้หมดแล้วนะเพราะว่าอยู่ป้ายูเปลี่ยนเว็บไซต์ให้แล้วอุ๊ย อะไรเนี่ย อะไรพัง ลมแรงหลังคา ลมแรงหลังคาจะไปหมดเลยนะคะเล่าให้ฟังนะคะคืออย่างนี้ที่เล่าเนี่ย ไม่ได้โอ้อวดหรืออะไรนะคือเล่าเนี่ยอยากจะให้รู้ทั่วกันบางทีคนบางทีมาถามอะไรเงี้ย ก็หมายถึงว่าไม่เคยดูไงเพราะว่า คือเล่าทุกวันนะ เล่าทุกวันนะได้กี่อะไรอะไรผ่านไม่ผ่านอะไรเงี้ยเล่าทุกวันเนี่ยถ้าคนได้ดูบ้างก็จะรู้ไงแต่ว่าบางคนมาถามเนี่ยแสดงว่าไม่ได้ดูเลยไงไม่เคยดูคลิปเราอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยอันนี้เล่าให้ฟังเพราะจะได้รู้ไปด้วยกันบางทีคนทำไม่เป็นไง เผลอๆวันข้างหน้าเราเก่งแล้วเราจะทำสอนลงอุ๊ยอุ๊ย ฟ้าแลบ กลัวมากเลย กลัวมากเลยอ่ะเดี๋ยวสงสัยจะต้องปิด stream แล้วนะคะ ฟ้าเปรี้ยงอ่ะ กลัวมากเลยค่ะฟ้าเปรี้ยงอ่ะ ฟ้าเปรี้ยงกลัวมากเลยนะ